สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวันดูวินวันนี้เราจะมาโหมโลศึกโคโบี้โควินตันปะทะจอร์จแมดวิดดอที่จะเกิดขึ้นจริงๆในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับผมไปลุยกันเลย เห็นเขาชกกันในน้ำหนักที่ร70.5เอนด์นะจุปอนะถือว่าโปรโมทไฟกันได้น่าดูเหมือนกันปายเลยครับ อ๋อ oh. oh. ผมตั้งเป็นห้ายกนนะแบบคู่เอกนะโอ้โห oh. oh. ่องค่อยๆมันตั้งห้ายกค่อยๆค่อยๆห้ายกอ่ะค่อยไปข้าค่อยไป โอ้ยเกือบโดนเหมือนกันหายกหายกค่อยๆเล่นค่อยเล่นอ่าเล่นขาไปเล่นขาไป ไม่ต้องรีบร้อนครับหายกค่อยวางแผนเล่นไปอ่ไปขาไปครับตัดขาไปตัดขา

โอ้โหโดนทุกดอกครับฮ่วยฮ่อยตัดขาขาไปตัดขาอ้ออ้ย โอ้โหเมื rition, ่อก hey, ี hey. the ้จะผมจะสอกผมจะสอกตัดขาตัดขาอ่าขาเฮ้ยมันเริ่มล้มเริ่มล้วจะอะไรอะไรอะไรเออโอ้โหโอ้โหเอาฟาด ลุกขึ้นก่อนมาลุกขึ้นมา,นมาตักขาโอ้ยกี๊กี๊ปิดไม่ได้ครับโอ้โยเต,ต็มเต็มเหมือนกันนะเมื่อกี้โอ้โหท่ามันก็ใช้ได้อยู่นะแล้วซูเปอร์แมนพัดไม่มีเหรอ โอ้ยเขาตัดหลังตัวเขาตัดหลังตัว,ตว,ตวโอ้ยโว้ยเตขาบอกเลยคู่นี้วันพรุ่งนี้น่าจะสนุกนะเพราะว่าเขาเปิดปูบดมาแบบว่าน่าดูมากโอ้ย ได้วะได้วะจบในยกแรกเลยครับโอ้โห พรุ่งนี้เช้าจะต้องรอลุ้นกันนะครับว่า2คนนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับในวันพรุ่งนี้ว่าท่าของโควินตันน่าเล่นมากเลยนะชนะน็อกไปครับผม Ladies and gentlemen, referee Herb is going to stop this contest at 4 minutes, 24 seconds of the very first round, declaring the winner by คลิปนี้ก็หมลงกันเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับฝากด like, กดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์ด้วยครับสวัสดีครับ